เจมาเลยครับ
หนูรักอิสลาม ไอ หนูรักอิสลาม ไอ หนูรักอิสลาม ไอ หนูรักอิสลาม เช้าขึ้นมามีดูอาตื่นนอน ตามคำสอนศาสนาบอกไว้ ไม่ทิ้งละหมาดหาเวลาทุกวันไป ก่อนจะออกไปไหนต้องดูอา เราต้องรักกันไม่ทอดทิ้งกัน เธอกับฉันห่วงกันดังพี่น้อง ไม่คิดแตกแยกกลมเกลียวและปรองดองทำตามคำสอนศาสนา เรา ภูมิใจ เรารักอิสลามสุดหัวใจ เราดีใจ เชื่ออัลลอฮ์ตามรอซูลจนวันสุดท้าย รักอัลลอฮ์ตามนบีมันยาดีมีดูอารักพี่น้องผู้ศรัทธาศาสนาเราเทิดทูนอิสลามในหลักการให้เราทำตามรอซูลสอนสั่ง รับฟังจดจำขึ้นใจ หนูรักอิสลาม หนูรักอิสลามเรียนรู้รับฟังนำมาปฏิบัติ กิจวัตรท่านนบีได้ทำไว้ ทำทุกอย่างให้เราได้ชิดใกล้กับอัลลอฮ์จำเอาไว้เป็นสำคัญ เราต้องรักกันไม่ทอดทิ้งกัน เธอกับฉันห่วงกันดังพี่น้อง ไม่คิดแตกแยกกลมเกลียวและปรองดองทำตามคำสอนศาสนา เรา ภูมิใจ เรารักอิสลามสุดหัวใจ เราดีใจ เชื่ออัลลอฮ์ตามรอซูลจนวันสุดท้าย รักอัลลอฮ์ตามนบีมันยาดีมีดูอารักพี่น้องผู้ศรัทธาศาสนาเราเทิดทูนอิสลามในหลักการให้เราทำตามรอซูลสอนสั่ง รับฟังจดจำขึ้นใจ หนูรักอิสลาม หนูรักอิสลามรักอัลลอฮ์ตามนบีมันยาดีมีดูอารักพี่น้องผู้ศรัทธาศาสนาเรา เทิดทูนอิสลามในหลักการให้เราทำตามรอซูลสอนสั่ง รับฟังจดจำขึ้นใจ หนูรักอิสลาม ไอ หนูรักอิสลาม ไอ หนูรักอิสลาม ไอ หนูรักอิสลาม
ครับอีกเพลงนึงนะครับอีกเพลงนึงนะครับกำลังน่ารักเชียวครับ โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดสุดยอดจริงเอาผู้หญิงมาหลังบ้างเปลี่ยนกันนะครับผลัดกัน ครับ ครับลูกใครหลานใครนะครับเป็นกำลังใจกันเยอะๆนะครับนี่คือการแสดงกิจกรรมเด็กๆนะครับน่ารักนะครับ โอ้บางคนโพกสะบันมา สุดยอดจริงๆ ครับพี่น้องครับอาหารยังมีอยู่เยอะนะครับผมไม่รู้ว่าข้าวหมกแพะหมดหรือยังนะครับ ชารอยฮีหมดยังไม่ทราบนะครับยังไม่ได้ ทานหลายๆอย่างนะครับ หอยกระทะนี่สุดยอดนะครับนี่คือต้นตำรับนะครับหอยกระทะจากร้านฮาวาหวังผลนะครับ เพราะว่าคนที่ทำนี่อยู่ร้านฮาวามานานนะครับอย่าลืมนะฮะใครเขาจะกินของอร่อยๆแล้วก็นาซิดาแกนี่มาจากนราธิวาสเลยนะครับ ของที่เราไม่เคยได้กินกัน นะครับส่วนอื่นๆก็เหมือนกับมัสยิดต่างๆครับพร้อมแล้วมาเลยครับ
นี่คือคุณลักษณะที่ดีของมุสลิม10 ประการจงจำเอาไว้ให้มั่นแล้วทำตามความประเสริฐจะเกิดกับเธอ ไม่ยากเย็นอะไรใช่ไหมใครใครก็ทำได้อย่างนี้เพียงเอาศรัทธาที่เธอและฉันมีเป็นแรงพลังผลักดัน เกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงแค่ในนานจงเดินตามวิธีที่สมบูรณ์เกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงมุสลิมแต่จงเป็นมุสลิมที่ดี หนึ่งคือศรัทธาจริงแท้ไม่สั่นคลอน สองอิบาดะห์ถูกต้องตามแบบอย่าง สามงดงามจรรยามารยาทข้อสี่รอบรู้สติปัญญาล้ำเลิศห้ารักษาระเบียบวินัย หกจำเอาไว้อาชีพการงานดี เจ็ดสุขภาพแข็งแรงแปดชนะใจตัวเอง ข้อเก้าเก่งบริหารเวลาข้อ 10จำไว้นะสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่น
นั่นคือคุณลักษณะที่ดีของมุสลิม10ประการจงจำเอาไว้ให้มั่นแล้วทำตามความประเสริฐจะเกิดกับเธอ
ไม่ยากเย็นอะไรใช่ไหมใครๆก็ทำได้อย่างนี้เพียงเอาศรัทธาที่เธอฉันมีเป็นแรงพลังผลักดัน เกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงแค่ในนามจงเดินตามวิธีที่สมบูรณ์เกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงมุสลิมแต่จงเป็นมุสลิมที่ดี หนึ่งคือศรัทธาจึงแท้ไม่สั่นคลอน
สองอิบาดะห์ถูกต้องตามแบบอย่าง
สามงดงามจรรยามารยาทข้อสี่รอบรู้สติปัญญาล้ำเลิศห้ารักษาระเบียบวินัย
หกจำเอาไว้อาชีพการงานดี
เจ็ดสุขภาพแข็งแรงแปดชนะใจตัวเองข้อเก้าเก่งบริหารเวลาข้อ10จำไว้นะสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่นหนึ่งคือศรัทธาจึงแท้ไม่สั่นคลอนสองอิบาดะห์ถูกต้องตามแบบอย่างสามงดงามจรรยามารยาทข้อสี่รอบรู้สติปัญญาล้ำเลิศห้ารักษาระเบียบวินัยหกจำเอาไว้อาชีพการงานดีเจ็ดสุขภาพแข็งแรงแปดชนะใจตัวเองข้อเก้าเก่งบริหารเวลาข้อ10จำไว้นะสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่น